เอ่อ เอาทรายนะครับผม <coughs> มาใส่นะครับ เตรียมเอ่อ หยอดเมล็ดหญ้าครับผม แล้วก็ เอาทรายใส่เพื่อจะให้เขาแข็งแรงกว่าเดิมด้วยครับผม เพื่อเวลารถขึ้นมานะครับ จะได้มีแรงซับด้วยทรายครับผม แล้วก็ ดูทรงแล้วต้องหยอดครับ เมล็ดหญ้า มีเมล็ดหญ้ากระป๋องอยู่ฮะ หญ้าเมมูด้า เดี๋ยวเอามาหยอดครับผม เพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่หยอดนี่เวลาฝนตกนี่เม็ดทรายขึ้นมาแน่ครับผม ทรายเขาขึ้นมาแน่ครับ นี่ก็เหลืออยู่ หน่อยครับผมทราย ตอนแรกว่าจะเอาหญ้า ที่ มีที่ขุดไว้นะครับผม มาปลูกดูทรงแล้วไม่ work ครับผม มีอยู่พันสองร้อยเก้าสิบสองช่องครับ คงปลูกสองสามวันแน่ <laughs> ก็เลยเอาเป็นเมล็ดหญ้ามาหยอดใหม่ดีกว่าครับ น่าจะราวๆประมาณอาทิตย์นึงเขาก็งอกครับผม เมล็ดหญ้า เมมิวด้าหญ้าคล้ายๆหญ้าแพรกแหละครับผม ที่ เขาปลูกกันในสนามกอล์ฟนะครับ เพราะแบบ อันนี้ก็ <coughs> เอาทรายมาใส่ ในรูนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ใส่แล้วมัน เยอะเกินครับผม นี่ก็มากวาดออกนะครับผม มาเกลี่ยออกนะครับ เกลี่ยแบบว่าให้ให้เราเห็นร่องนะครับผม เขาจะมีร่องอยู่นะครับผม พอดีกับร่องกำลังดีครับ ก็ กวาดเกลี่ยให้เสมอกันครับผม เสร็จแล้วก็ จะหยอด เมล็ดหญ้า เอ่อเมียมิวด้าครับผม คล้ายๆหญ้าแพรกอะครับ หญ้าที่ เขาใช้กัน ปลูกกันตามสนามกอล์ฟครับ แล้วก็ ซื้อไว้เป็นกระป๋องครับผม พอดีแม่เขาซื้อมา ตั้งแต่ช่วงสามปีที่แล้วครับ ยังไม่แน่ใจว่าเมล็ดเขายังใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับ เมล็ดลีบไปยัง ต้องลองดูครับผม ลองมาหยอดดู อันนี้ทางขึ้นก็แห้งนะครับผม ก็ขอเทไว้เมื่อวานครับผม ตากแดดไว้ประมาณวันหนึ่งก็แห้งแล้วครับ ตรงนี้มันเป็นแอ่งไหมครับผม เนี่ยครับ น้ำก็จะไหลครับ โอเคครับ ครับอันนี้ ทางเข้าโรงรถก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม <coughs> นี่ก็ที่เท slope เป็นทางขึ้นไว้ครับผม ส่วนในช่องก็ ใส่ทรายแล้วก็ปลูกหญ้าไว้แล้วนะครับหยอดหญ้าอยู่นะ พันสองร้อยเก้าสิบสองหลุมนะครับผม <laughs> หลุมหยอดหญ้าก็ใช้เป็นหญ้าเมมูเมมิวด้าหญ้ากระป๋องนะครับหยอด คาดว่าน่าถ้า เม็ดยังไม่ลีบนะครับผมคาดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเริ่มเขียวเริ่มงอกนะครับผม นี่เราก็ จะ ลองขับรถขึ้นดูครับผม ที่เทปูนไว้ก็คิดว่าน่าแห้งแล้วครับผม เข้าวันที่สองแล้วครับ เมื่อวานก็เข็น รถเหลืองขึ้นอยู่ครับ รถเหลือง บรรทุกทรายเข็นทรายนะครับ จะลองขับรถนะครับผมเก๋งเล็กครับผมขับเข้ามาจอดด้าน ข้างในนะครับ <coughs> ไก่ย่างนอนสบาย ลงรถ ครับหลังจากขับรถขึ้นแล้วก็ไม่มีปัญหาครับปูนแห้งสนิทแล้วครับ ไม่มี รอยยุบรอยแตกใดๆนะครับสำหรับ ทาง slope ขึ้นนะครับ พอดีครับจอดได้ครับสองคัน สำหรับโรงรถความกว้างก็จะอยู่ที่ สี่เมตรนะครับผมยาวเจ็ด เมตรนะครับ ก็ <coughs> จอดสองคันได้สบายครับผม เหลือๆครับสองคัน คันที่สองท้ายอาจจะเลื่อมไปหน่อย นิดเดียวครับผม ตอนนี้ตอนนี้ก็จะทำตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะ ขนหินมา ลองข้างใต้นะครับแล้วก็เอาดิน โกย เป็นทางลงนะครับตรงนี้ เป็นทางขึ้นทางลงตรงนี้ครับผม ทำไม่ให้ชันไม่ให้สูงนะครับ ก็ จะเข้าประตูฝั่งนี้แทนนะครับผม เพราะว่าเราขับมา ตีวงมาตรงนี้ขึ้นทางนี้นะครับผม เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ โรงรถเลยครับ